สวัสดีค่ะ วันนี้จัดตอนเดียวโฟวิลไว้เอาใจชาวสวนกันบ้างเลยนะคะ ใครที่มองหารถเข้าสวนอยู่นะคะวันนี้ตอนจัดมาให้แล้วค่ะสำหรับน้องคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX ค่ะ ตัว สามจุดศูนย์ S ค่ะ ปี ยี่สิบสอง แล้วคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น โลค่ะพี่ๆค่ะ พร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคันเลยนะคะ ค่าตัวเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มันต้องมีให้เลือกว่าจะเป็นสีเทาแลมโบสีใหม่แบบนี้หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อน้องตองได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะคะก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ มารีวิวภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้ให้เลยนะสำหรับรุ่นโฟวิลนะคะ ก็เอาใจชาวสวนกันบ้างเนาะตัวนี้นะคะ คือตอบโจทย์มากเลยนะคะ โลโก้โครเมียมกระจังหน้าพลิกโลกแบบนี้ค่ะ แล้วได้สีใหม่เลย สีเทาแลมโบสียอดฮิตค่ะ มาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวคู่หน้านะคะ ตัวนี้สามารถไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อน ไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟหน้าแบบใสกิ้งเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยหมองต่างๆนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆเลยค่ะ นี่เราต้องแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ในชุดของของแต่งค่ะ ก็จะมีซุ้มล้ออย่างนี้เลยนะคะ ทั้งสี่ล้อ แล้วก็ตัวยางออฟโรดค่ะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อ แล้วก็มีบันไดด้านข้างกับกันชนด้านหลังเนาะ ตัวนี้นะคะก็แต่งล้อยางออฟโรดให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กแฮมเมอร์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆนะ ดอกยางแบบยังหนาเลยนะคะ วิ่งได้ยาวๆเลยนะคะ ซุ้มล้อแบบนี้หล่อเท่ดูดีสุดๆค่ะอะ มาต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างเนาะ มีสติกเกอร์แปะนะคะ สปาร์ค สามจุดศูนย์ ตัวสีกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถและคันนี้เนาะเขาติดคิ้วกันสาดมาให้แล้ว ตรงเบ้ามือจับเนี่ยมีแผ่นรองกันรอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง นี่ทางขึ้นเนาะ มีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเรานะคะ ขึ้นก็จับอย่างนี้สักนิดนึงนะคะ พี่ๆขาอ่ะ มาดูก่อนเลยนะคะ นี่แผ่นมอกเดิมนะคะ จากโรงงานเนาะ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูพวกโครงสร้างต่างๆบ้างนะคะ ตัวยางยังแน่นมาก ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ตรงบานประตูด้านข้างเนาะทำไมถึงต้องแกะเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นข้อมูลพื้นฐานในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ ถ้ามันมีจุดจุดกลมๆเนี่ย เออแปลว่าโครงสร้างเดิมเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะทำมาออกจากศูนย์ครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ทำข้างนอกไม่ได้นะคะ นี่เลยเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นภายในของน้องค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง กุญแจนะคะ หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็คันนี้มาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ไมล์แท้เนาะ ไม่มีกรอไมล์นะคะ พี่พี่ค่ะ สี่หมื่น เออต้องดูผิดค่ะ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพับเบาะดูดิ นี่ เขาจะมีพวก คู่ ไม่ใช่ อะไรนะ
อุปกรณ์แม่แรง
อุปกรณ์แม่แรงนะคะ อยู่ด้านหลังของคนขับนั่นเองนะคะ มันมืดมากเลยนะคะ พี่ๆขาในกล้องเนาะ เดี๋ยวต้องถือออกมาให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะ ภายในตัวรถนะคะ นี่ก็เป็นสีดำเบาะหนังไม่มีรอยขาดต่างๆเนาะ ตัวนี้จอเป็นแบบวิทยุนะคะ เป็น สี่คูณสี่ นะคะ เกียร์แมนนวล หก สปีดค่ะ หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยเยินรอยเลอะรอยเจิมเนาะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ พี่ๆขา อ่ะ มาดูรอบคันกันต่อเลย ชุดของแต่งเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อมูลค่าของแต่งก็รวมแล้วเกือบครึ่งแสนนะคะ มากไม่ใช่เกือบครึ่งแสนหรอก มากกว่าครึ่งแสนเลยนะคะ ในชุดของแต่งที่เราแต่งให้แบบนี้ค่ะ ไลเนอร์นะคะ คันนี้เปลี่ยนไลเนอร์ให้ใหม่ด้วย ไลเนอร์คือใหม่มากนะคะ เพราะเราเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะคะ แม็กไลเนอร์ต่างๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูก่อนเลยเนาะ เปลี่ยนไลเนอร์ให้ใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ตัว สี่คูณสี่ diff lock นั่นเองนะคะ ไฟท้าย มาดูด้านหลังก่อน ไฟท้ายไม่แตกเลยนะคะ ไม่มีรอยร้าวรอยเหลืองนะคะ แล้วก็มีกันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จูง เหมือนเวลาเราลากเนาะ ตอนนี้นะคะ ก็ลากจูงได้นะคะ
ใส่ตัวลากจูงได้
ใช่ สามารถไปใส่ที่ลากจูงด้านหลังได้นะคะ กันชนหลังตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ ทุกคนคะ อ่า เดี๋ยวต้องเวียนให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ สำหรับใครที่หารถไว้เข้าสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางเนาะ หรือว่าสวนปาล์มสวนทุเรียนนะคะ คันนี้ก็คือ พร้อมลุยได้หมดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าของแบรนด์ Isuzu นะคะ เนี่ยเขาไม่แพ้กับโตโยต้าเลยนะคะ ทุกคนคะเนาะ ก็ขึ้นครองกันคู่ๆกันเลยนะกับโตโยนะ บางคนเนี่ยเล่นแต่ Isuzu เลยนะคะ ไม่เอาโตโยเลยนะ Isuzu นะคะ หลายๆคนก็ชอบมากนะคะ ต้องมีให้เลือกหลายคันค่ะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้ มีไมล์น้อยๆทั้งนั้น ไมล์หลักหมื่นนะคะ คันรถสวยเกรด เอ มาให้ อันนี้เป็นที่ใส่น้ำมันเนาะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ที่มันแคบไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องแกะเม็ดอาร์คให้ดูแล้วกัน นี่เลยเม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมแท้นะคะทุกคนค่ะนี่เลยนะ เราแกะให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะพี่ๆน้องตองขึ้นนั่งได้ไหม นี่ เดี๋ยวมาดูพวกเก๊ะก่อน โอ้มีไอ้นี้ด้วย คู่มือนะคะ พวกเล่มคู่มือต่างๆนะคะ พร้อมเลย เขาเรียกว่า Book Service นะคะนี่ เป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็จะมีอยู่ที่รถเลยเนาะ รถปียี่สิบสองเนี่ย ประกันศูนย์มันก็ยังเหลือเนาะ ปกติประกันศูนย์เนี่ยมันได้แค่ ถึงห้าปีเลยนะคะ นี่ปียี่สิบสองนะคะ แล้วไมล์แค่ สี่หมื่นโลเท่านั้นนะคะ พี่ๆ เป็น รถมือเดียวนะคะ ต้องมีหน้าเล่มให้ดูนะ รถมือเดียวนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ พี่ๆขาก็ภายในเนาะ นี่เลย ค่อนข้างที่จะแบบกว้างนะคะ นี่เป็นม่านกระจกนะคะ ใครปิดผิดก็ไม่รู้เนาะ โอเคนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดู เออเขาเรียกอะไรนะ ห้องเครื่อง นะคะ เราขอเนี่ยลงอย่างนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนคะ สไลด์นะ ที่แคบมากนะคะ นี่เลย ด้านข้างของน้องนะ ฟังเสียงก่อน สีเดิมนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคะ สภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้ลืมให้ดูช่วงล่างนะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูช่วงล่างก็โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ นะคะเดี๋ยวต้องส่งรูปให้ดูนะคะ พี่ๆขาอ่าขออนุญาตพามาชมห้องเครื่องของน้องกันบ้างนะคะสำหรับ ISUZU ตัว สามจุดศูนย์ S คันนี้ ถึงไหมคะ แขนยาวนะคะวันนี้มาดู ห้องเครื่องก่อน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ ดี ดี ไอ นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ก็จะมีฝาครอบอะไรให้เรียบร้อยเนาะ พวกจุดแต้มสีนะคะ เดิมโรงงานต่างๆนะคะ ยังมีให้ดูอยู่เลยเนาะ แล้วก็หม้อแบตนะคะ ตัวเช็คให้นะคะ อันนี้มาดูแผ่นเพจก่อน แผ่นเพจเดิมนะคะ หมุดต่างๆเดิมๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีเลขโมเดลเลขเครื่องต่างๆนะคะ อยู่ที่แผ่นเพจนะคะ ไล่ให้ดูหัวน็อตด้านขวาก่อนเลย ตรงฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคะ ด้านในต่างๆเนาะก็ไม่มีรอยพ่นสีทับนะ อันนี้เป็นฝุ่นนะคะ ทุกคนคะน้องเป็นฝุ่นเนาะนี่ตรง เขาเรียกว่าแก้มขวาเนาะ
อ่าคานรถ
ก็
แก้มรถ
แก้มเนาะก็ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ แล้วมาดูคานหน้าหน่อย สภาพคานหน้านะคะ ไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเนาะมีผลตรวจรถห้าดาวให้นะคะพี่ๆค่ะ ใครที่แบบหารถอยู่นะคะ มั่นใจได้น้องตองคัดรถสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ
เบรก เอ บี เอส
เออใช่ตัวนี้ก็จะมีเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยนะคะตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะอ่านดูน็อตก่อนนะคะน็อตเดิมนะคะ
อ่าเบรกฉุกเฉิน
ไม่ขันไม่ถอดเลยนะคะ ด้านในต่างๆนะคะ นี่แก้มซ้ายนะคะ ไม่มีขยับแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ลูกค้าขาต้องมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะแผ่นกันความร้อนสภาพก็ เก้าสิบแปด เนาะตัวนี้นะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆเลย เอาเป็นว่าสวยมากค่ะพี่ๆ เหมือนกับได้ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับตอนเดียวโฟวิลนะคะ ตัวนี้นะคะ ISUZU D-MAX นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ S นั่นเองนะคะ ใครหาอยู่นะคะ น้องคันนี้ค่ะ ไม่หลักหมื่นปี ยี่สิบสอง ค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ ค่าฟรีดาวน์เนาะผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งนะคะหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะพี่ๆคะแล้วออกได้ออกง่ายทุกอาชีพเลย เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ต้องมาเอาใจ พี่ๆสุดๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยาก ได้รถคันนี้นะคะน้องตองมีจัดไฟแนนซ์ถึงที่และส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ ติดต่อเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะสำหรับวันนี้น้องตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ